เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ พุทธพิมพ์ภัยชวนนทกิจนะคะ ผู้ประสานงานบวรลานนาอโศกค่ะ วันนี้นะคะวันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2567 ค่ะ เราอยู่ในบรรยากาศของงานปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธครั้งที่ 46 ที่บวรราชธานีอโศกแห่งนี้นะคะ ทุกๆปีของชาวอโศกนะคะ ในการรวมตัวกันงานใหญ่ๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานพุทธางานปลุกเสกงานมหาปวารณานะคะ หรืออีกหลายๆงานนั้นนะคะ ความพิเศษของการทำอาหารของชาวอโศกจะไม่เหมือนที่อื่นเลยนะคะ เรียกว่าเป็นครัวแบบสาธารณโภคีค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีการจัดตารางเวรทำอาหารในแต่ละพุทธสถานที่หมุนเวียนกันทำอาหารตามเวรในแต่ละวันนะคะ แต่ความเป็นจริงเบื้องหลังเบื้องลึกแล้วนะคะ เรามีความเป็นพี่เป็นน้องมาร่วมมารวมกันช่วยกันทำนะคะ จนดูเหมือนว่าทุกๆวันของเวรการทำอาหารนั้น มาร่วมด้วยช่วยกันกันทุกบวรเลยทีเดียวค่ะ ความสำเร็จทั้งหมดนั้นเป็นความสำเร็จของทุกๆบวรที่มาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ เรียกว่าครัวแบบสาธารณโภคีค่ะ ซึ่งจะเป็นแบบใดนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในบรรยากาศของเฮือนยะกินนะคะ หรือว่าโรงครัวนั่นเองนะคะ บรรยากาศก็มีทั้งเสียงสับนะคะ เสียงตะหลิวนะคะ แล้วก็ควันร้อนๆจากอาหารกรุ่นๆค่ะ นะคะ วันนี้คุณป้าบัวดาวรับผิดชอบเมนูอะไรคะ
ยำมะม่วงจ้า พ่อก็กำลังป่วยเนาะแล้วพวกเรามีความสามัคคีอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เรา มุ่งมั่นที่จะทำให้อะไรให้ดีที่สุดอะแม้แต่งานนะมันก็ไม่หนักมันเมื่อก่อนนะนึกว่าเมื่อก่อนนี่ป้านี่ เดี๋ยวนี้ป้ารู้สึกว่าสบายสบายได้ทำก็ทำไม่ได้ทำก็ไม่ทำพอดีเมนูมะม่วงมาคนในครัวที่เขารับผิดชอบก็บอกให้ทำป้าก็ทำตอนแรกก็ว่าจะช่วยกันคนละไม้คนละมือตามในที่เมนูที่ประชุมมานี่แหละ แต่พอดีมีเหตุปัจจัยก็ทำไปตามเหตุปัจจัย ก็ในความรู้สึกของป้าก็ว่ารู้สึกว่ามันเบาขึ้นสบายขึ้นไม่มีขัดแย้งในครัวไม่มีเอะอะโวยวายไม่มีอะไร ไม่มีเห็นคนเสียอารมณ์มันเถอะ มันก็ไปราบรื่นได้ดีการงานก็ช่วยกันทำคนละไม้คนละมือ
เป็นหนึ่งในทีมงานบวรลานาอโศกนะคะ ที่วันนี้มาร่วมด้วยช่วยกันค่ะ สำหรับงานปลุกเสกนะคะ คุณป้ารีมากี่ครั้งแล้วคะ จำได้ไหม
จำไม่ได้ค่ะมา
จำไม่ได้เลยเนอะ
จำไม่ได้ค่ะ เยอะค่ะ
ได้อะไรจากงานนี้บ้างคะ
งานนี้มาเพื่อทำเพื่อพ่อ ทำเพื่อพ่อกตัญญูกับพ่อค่ะ
ตั้งใจมาอย่างนั้น
ค่ะ ตั้งใจแบบต้องมาให้ได้ค่ะ
ค่ะเห็นว่าสุขภาพก็ไม่ค่อยดีนะคะแต่ก็
ก็ ตัวเองก็ไม่เป็นไรแต่ของานนี้ขอให้มา กตัญญูกับพ่อค่ะ ค่ะ
เมนู
เมนู
ผัดผักมีกะหล่ำมีผักกาดขาว มี ถั่วฝักยาว แล้วก็มีฟักทอง แล้วก็มีชัยยาด้วย
อ๋อมีด้วย
เนี่ยหลากหลาย
ไร้สารพิษหมด
ไร้สารพิษหมดเลย
งานปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธเนี่ยคิดว่าตัวเองถูกปลุกเสกอะไรบ้างเนี่ยตลอดตั้งแต่ต้นจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย
ปลุกเสกจิตวิญญาณของเราค่ะ ที่มาเนี่ย ได้เต็มๆเลยได้ทำใจ พ่อเราป่วยเนาะเราก็ทำใจ เราก็ไม่อยากให้พ่อไปแต่พ่อไม่ไหวแล้วก็ไม่เป็นไรเราจะรอทำรอเราก็จะอยู่กับหมู่กับกลุ่มไปอย่างนี้แหละทำงานไป แล้วเมื่อไหร่พ่อมาเราก็จะตามพ่ออีกนะ ถ้าเราอาจจะตายไปแล้วก็กลับมาเกิด ให้ทันพ่อค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็ยังอยู่ในบรรยากาศของครัวนะคะซึ่งเป็นครัวสาธารณโภคีค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะเราก็เจอ ผู้ครัวยืนหนึ่งอีกท่านหนึ่งนะคะที่เรียกว่าเป็นผู้ที่เสียสละนะคะตัวแทนจากบวรศรีมาอโศกนะคะมาช่วยในทุกๆบวรในการทำอาหารนะคะค่ะ
ชื่อสังคมสอนเพชรนรินทร์ครับ จากศรีมาโศกครับ
อันนี้อ่านรับผิดชอบทำอะไรบ้างคะ
หอแกงจืดผักหวานใส่วุ้นเส้น
ตอนนี้นะคะบรรยากาศหน้าเตาสดๆร้อนๆเลยค่ะกับอีกหนึ่งเมนูหลักของเรานะคะ
ชื่อถนอมดินค่ะ มาจากเครือข่ายสาลีอโศก แกงผำ
วันนี้ทำเมนูแกงผำนะคะ
กับแกงผำ
ค่ะเขาบอกว่าไข่ผำนี่นะเป็นสุดยอดโปรตีนนะแม่เนาะค่ะวันนี้แม่รับผิดชอบกี่หม้อคะแม่ แกงผำสามหม้อสามหม้อสามหม้อเบอร์ 50
สาม สามเบอร์ 50 ค่ะ
ค่ะโอ้แม่รับผิดชอบตลอดงานเลยหรือเปล่า
ค่ะ
โอ้
ตลอดงานเพราะ
นี่นะคะ
สิกขมาศจะให้แกงตลอดงาน
ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งการยืนยันความเป็นครัวสาธารณโภคีค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นบวรไหนรับผิดชอบแม่ก็ไปอยู่ช่วยทุกบวรเลยนะคะ
ค่ะ ไปช่วย
ค่ะ ค่ะแล้วแม่รู้สึกไม่รู้สึกเหนื่อยบ้างเหรอจ๊ะ
เหนื่อยเดี๋ยวก็หาย เหนื่อยน่าเหนื่อยแต่พักเดี๋ยวก็หาย
ค่ะ
ไปจนกว่าจะไปไม่ไหว
สโนค่ะ เป็นคนที่อยู่ทุกสถาน
เป็นคนสาธารณโภคีโดยปริยายอยู่ทุกพุทธฐานและช่วยทุกพุทธฐานน่ะ
โอ้จะเรียกว่าตอนนี้นะคะ เราล้มคำว่าสังกัดแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่ทุกพุทธสถานนะก็ช่วยทุกพุทธสถานนะคะ วันนี้แม่รับผิดชอบเมนูอะไรคะ
เต้าเจี้ยวหล่นจ้ะ ทำเต้าเจี้ยวหล่น
อ๋อเต้าเจี้ยวหลน
จ้ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงกับความเป็นสารโภคีไม่เห็นประโยชน์อะไร
รู้สึกมันมีความสุขที่ได้อยู่กับหมู่กลุ่มที่มันอะไร ทำอะไรมันเข้าใจกันง่ายน่ะมันไม่ต้องมาอะไรเดี๋ยวนี้ยิ่งทำงานไปมันก็ยิ่งลงตัว ไปทุกทีนะเรื่องการทำงานสมัยก่อน มันผิดกันเดี๋ยวนี้คือ พวกเราทุกพุทธฐานเนี่ย พัฒนาค่ะต่างคนต่างพัฒนาและปัญหามันก็น้อยเวลาทำอาหารเนี่ยปัญหามีน้อยมากเดี๋ยวนี้ค่ะทุกคนให้ความร่วมมือแล้ว แต่ละคนมันผ่านมาเยอะแล้วอ่ะ
อืม
เพราะว่ารู้แล้วว่าปัญหาอะไรที่มันเกิดมาแล้วใช่ไหมนี่ก็ต่างคนต่างพัฒนาน่ะแม่คิดว่างั้นนะ
ค่ะแล้วก็พบแม่ครัวนะคะที่เรียกว่าเห็นหน้าปุ๊บอุ่นใจปั๊บอิ่มท้องแน่นอนนะคะค่ะเดี๋ยวเราแนะนำให้คุณอาแนะนำตัวก่อนนะคะค่ะ
เจริญธรรมค่ะ ดิฉันชลดาค่ะ
ค่ะมาจาก
สันติอโศกค่ะ วันนี้ทางปฐมก็ให้ช่วยทำเมนูของหวานค่ะแต่กล้วยแล้วก็ลูกชิดค่ะ
แบบ นอกจากบวรนี้นะคะแล้วก็แม่ก็ช่วยทุกๆบวรด้วยที่ลำบากใจไหมเวลามา ร่วมงานส่วนกลางเนี่ย
อ๋อไม่ค่ะ งานส่วนกลางนี่ยินดีเลยค่ะ เพราะว่ามันคนมันเยอะ ยิ่งสบายไงมันสาธารณโภคีใช่ไหมฮะเราจะให้ใครช่วยเตรียมอะไรสบาย เราไม่ต้องไปเตรียมเองคนเดียว แล้วมันช่วยกันแล้วมันเสร็จเร็วค่ะ มีอยู่ครั้งที่แล้วเราทำกุยช่ายใช่ไหมเขาให้ทำกุยช่ายโอ้โหเขาเอามาทั้งสวนเลยมั้ง <laughs> เราว่าตายแล้วอย่างนี้มันจะเมื่อไหร่จะเสร็จพอหันไปทีแป๊บหนึ่งอ่ะเสร็จเลยค่ะเขาช่วยกันคัดช่วยกันอะไร คือมันคนเยอะหางานอย่างนี้ชอบอ่ะไอ้ถ้าคนน้อยๆคนเดียวมันทำไม่ใช่เบาๆนะ
โอ้ โอ้นี่แหละค่ะคือหัวใจของครัวสารโภคีนะคะคือทุกคนเอาภาระเนาะร่วมกันเป็นเจ้าภาพกันค่ะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในบรรยากาศของเฮือนยะกินนะคะที่อุดมไปด้วยพี่น้องหลายๆหลากหลายบวรนะคะมาร่วมด้วยช่วยกันในการเตรียมอาหารในวันนี้นะคะและหนึ่งในนั้นค่ะอยากจะแนะนำให้รู้จักกับคุณอาท่านหนึ่งนะคะเดี๋ยวเชิญคุณอาแนะนำตัวได้เลยค่ะ
ดิฉันชื่อปีแก้วสิ้นป่าโลกีนะคะ เดิมก็อยู่สันติตอนนี้มาอยู่บ้านราช ก็รู้สึกว่ามีอะไรคึกคืนสนุกสนานมากบ้านราชเราตอนนี้นะคะ
ขาของแม่เห็นว่ารับผิดชอบแผนกผักลวกนะคะเห็นถาดสวยๆที่อยู่ด้านหลังนะคะนี่ฝีมือทีมงานนี้นะคะ
สนุกสนานยินดีที่ช่วยกันนะเห็นถึงความสามัคคี เห็นถึงความรักกันค่ะ เรารู้สึกนะรู้สึกส่วนตัวเลยว่า ระยะเนี้ยยิ่งพ่อครูป่วยนะ เรายิ่งรักกันมากๆขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าเราจะอภัยให้พี่น้องที่รู้บ้างไม่รู้บ้าง อาจจะขาดขาดเกินเกินเนี้ย เราเข้าใจมากขึ้นว่า ย่ายิ่งพ่อเราป่วยหรือพ่ออาจจะไม่อยู่เนี้ย เราก็ยิ่งเติบโตค่ะ ต้องเป็นเติบโตรับพี่น้องที่จะก้าวเข้ามาให้อบอุ่นมากขึ้น ก็คิดว่างั้นนะคะ ตั้งใจเป็นอย่างนั้นนะคะ คำว่าสาธารณโภคีเนี่ย เราเป็นเจ้าของทุกคนเราเป็นเจ้าของ พอเรา หัวใจเข้าถึงความเป็นเจ้าของปุ๊บเนี่ย เราก็จะไม่เกี่ยงเพื่อนเราก็ไม่ถามว่าทำไมทำไม ก็นี่มันของเราไง ของของเรา เราก็ทำให้เต็มที่เท่าที่เราเป็นเจ้าของ แต่เราก็ไม่ควรยึดว่าเราเป็นคนทำนะ ใครมาแตะไม่ได้ตัวนี้ต่างหากที่เราไม่เหนื่อยอะค่ะทำให้เต็มที่แล้วก็วางได้ อันนั้นต่างหากที่ทำให้เราไม่เหนื่อยค่ะ
โอ้โหประทับใจนะคะ นี่แหละหัวใจสารโภคีนะคะทำเต็มที่เหมือนเราเป็นเจ้าของ
ใช่
แต่ก็พร้อมที่จะวางเพราะว่านี่คือส่วนกลาง
ค่ะ ของส่วนกลาง
ของส่วนกลางค่ะเป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชม
ค่ะ
หลังจากที่เราได้ไปชมเบื้องลึกเบื้องหลังของการทำอาหารนะคะ ในงานปลุกเสกพระแท้ๆของพุทธครั้งที่ 46 แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้าง แต่ละคนก็คงจะได้บทสรุปของตนเองนะคะสำหรับตัวพุทธเองแล้วนะคะ บทสรุปสำหรับผลลัพธ์นะคะ และความสำเร็จของครัวสาธารณโภคีนะคะ น่าจะก่อกำเนิดจากการที่ลูกหลานชาวอโศกทุกคนนะคะ ได้ฝึกฝนตนเองในสังคมสาธารณโภคีแห่งนี้ ที่มีพ่อครูสมณโพธิรักษ์นะคะ เป็นผู้สร้างและนำพาสังคมสาธารณโภคีให้พวกเราได้อยู่อาศัยและฝึกฝนตนเอง จนเป็นผลสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ